นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เป็นแรงบิดที่ได้มาค่อนข้างเยอะถ้าเป็นเทียบในรุ่นของรถคลาสใกล้ๆกันนะครับ พอเราจะเลี้ยวไปจุดอับ เมื่อเราเลี้ยวขวาเนี่ยครับ ไฟจะติดสว่างสองดวงพร้อมกันเลยนะครับ เนี่ยพอหันมิติมาทางตรงปุ๊บไปซ้ายมันก็จะติดด้านซ้าย ไปขวาก็จะติดด้านขวานะครับ เพื่อเพิ่มการส่องสว่างในจุดที่บริเวณที่มีมุมอับนะครับไอตัวปีกนกปรับองศาเข้าไปด้วย เพื่อปรับมุม camber caster ของตัวรถและล้อยางให้มันอยู่ในระดับที่กินหน้ายางเท่าๆกันนะครับ ด้วยฝาท้ายของเขา นะครับ ตัวนี้ จะมีระบบผ่อนแรงให้สำหรับคุณผู้หญิงนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบหนักๆนะ สวัสดีครับพบกับอาร์ตอีกเช่นเคยครับผมแน่นอนครับพบกับอาร์ตก็ต้องพบกับรถยนต์ Ford วันนี้ผมจะพาพี่ๆมาชมรถยนต์นะครับ Ford Ranger นะครับ เป็นรุ่น wildtrak ตัวนี้เป็น wildtrak นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อนะฮะราคาค่าตัวอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสน เอ้ยขออภัยครับหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อตัวนี้ จัดมิติยกสูงสองนิ้วนะครับ เพิ่มมิติการขับขี่ให้ดีขึ้นเป็นแบบในลักษณะของการขับรถแบบออฟโรด เปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนปีกนกใหม่นะครับ แล้วก็ จัดทรงมิติให้เป็นทรงยกสูงนะครับ ตัวนี้อยู่ที่เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเหมือนเดิมนะครับ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ เป็นซิงเกิลเทอร์โบยังไม่ใช่เป็น bi-turbo นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร แรงบิดนะครับ ขับขี่แบบ ทางเรียบทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ กิโลลิตรนะ สิบสี่ กิโลลิตร ถ้าในเมืองประมาณ สิบเอ็ด กิโลลิตรนะครับ ด้วย feeling การขับขี่แบบขับเคลื่อนสองล้อนะครับ และก็มิติการตกแต่งแบบรถชุดออฟโรดวันนี้นะครับ คันนี้มีตกแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพามาดูในทีละจุดในทีละจุดเลยนะครับ จุดแรกๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวเครื่องเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เครื่องยนต์ของรถ Ford รถ Ford เนี่ยเป็น part เดียวกันทั่วโลกนะครับ เปิดฝากระโปรงเปิดทางด้านซ้าย นะครับ และในส่วนของตัวเครื่องยนต์นั้นนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า เทอร์โบเดี่ยว สี่สูบแถวเรียงนะครับ ตัวนี้เปิดฝากระโปรงก็ดันขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นแบบโช้คอัพนะครับ เพื่อเพิ่มในเรื่องมิติของการใช้งานให้ดียิ่งขึ้นนะครับ และสะดวกสบายในการยกนะครับ เครื่องยนต์สี่สูบแถวเรียงนะครับ ถูกดันเข้าไปด้านใน ห้องเครื่องเอ่อห้องโดยสารนิดนึง เพราะ เพื่อลดภาระน้ำหนักของตัวรถไม่ให้กดด้านหน้ามากเกินไปนั่นเองนะครับ เพื่อให้น้ำหนักมันถ่ายเทไปด้านหลัง เพื่อ เอ่อ พลังขับเนี่ยมันขับได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัดพัดลมฟรีปั๊มด้านหน้าออกไปนะฮะใช้เป็นพัดลมไฟฟ้านะครับทำงานควบคู่กับการใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิความร้อนของน้ำและเครื่องยนต์นะครับ และใช้พัดลมไฟฟ้าเพื่อเป่าความเย็นนะฮะแยกโซนในส่วนของตัวระบบเบรกตัวนี้จะเป็นระบบเบรกเป็นปั๊มเบรกนะครับ เพราะเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะครับ จะไม่ใช่ระบบเบรกไฟฟ้า แล้วก็เป็นเทอร์โบเดี่ยวเป็นซิงเกิลเทอร์โบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับด้วยมิติของรถปกติเนี่ยของ Ford ทำให้ลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนติเมตรก็ทำให้หม้อน้ำเอ้ยขออภัยทำให้หม้อกรองอากาศนะครับอยู่ในช่วงช่วงบนขนาดนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาอีกสองนิ้ว ลุยน้ำได้เป็นเมตรเลยนะครับเพราะปกติลุยได้แค่แปดสิบเซนแต่ตอนนี้ลุยได้ถึงหนึ่งเมตรเพราะ เขายกขึ้นมาอีกสองนิ้วนะครับจากมิติโรงงานบอกให้แปดสิบเซนยกขึ้นอีกสองนิ้วก็อยู่ประมาณสิบเซนก็เกือบเมตรหนึ่งอ่ะลงน้ำสบายๆนะครับ หม้อกรองอากาศอยู่ด้านนู้นนะครับด้านนี้จะเป็นเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่แล้วก็ ไดชาร์จขนาดใหญ่คอมแอร์ขนาดใหญ่จะอยู่ด้านนี้หมดเลยใช้สายพานเพียงแค่สองเส้นนะครับเส้นเล็กปรับควบคุมปั๊มน้ำและเส้นใหญ่ในเรื่องของการ ขับเคลื่อนของตัวไดชาร์จและ คอมแอร์นะครับสำหรับเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าสี่ร้อยห้านิวตันเมตรเป็นแรงบิดที่ได้มาค่อนข้างเยอะถ้าเป็นเทียบในรุ่นของรถคลาสใกล้ๆกันนะครับเวลาการปิดตัวโช้คอัพเนี่ยให้ค่อนข้างระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆปิดนะครับพอถึงใกล้จุดแล้วค่อยปล่อยนะครับ นี่ครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ เอฟ ซี ทำการเปลี่ยนมิติให้เป็นรถแบบออฟโรดนะครับก็ใส่สครูป ตรงนี้เข้าไปนะครับสครูปทรงฟิตตรงนี้เปลี่ยนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปม้า รูปกระทิงหรือจะเป็นรูปแรดตอนนี้ เอฟ ซี สั่งเป็นรูปกระทิงนะครับตัดด้วยสีดำเงาดำด้านและตัว ทำมิติให้ดูสวยงามขึ้นก็เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าตัวกระจังหน้าปกติเป็นตัว Ford นะครับเป็นฟอนต์เป็นรูปไข่ตัวนี้ เปลี่ยนเป็นฟอนต์ F O R D นะครับทำสีแดงขลิบดำนะครับสามารถสั่งได้ที่โชว์รูมเราสามารถปรับสีทำนู่นนี่นั่นได้นะครับสามารถสั่งแต่งได้เลยนะแล้วก็เลือกไฟ Daytime Running Light นะครับตัวนี้เป็นไฟ mini แอล อี ดี นะครับสามเม็ดสีขาวทำงานควบคู่กับไฟตัว C-Cam นะครับไฟ C-Cam ตัวนี้เนี่ย ทำงานควบคู่หรี่แสงได้เองนะครับเมื่ออยู่ในที่สว่างเยอะๆเขาก็จะ หรี่แสงตัวเองให้น้อยลงนะครับเมื่ออยู่ในที่มืดมากๆแสงไฟตัวนี้ก็จะสว่างเพิ่มมากขึ้นนะครับบางท่านก็ เอฟ ซี บางท่านก็จะถามว่าทำไมสีแสงสว่างบางทีมันไม่เท่ากันนะครับถ้าอยู่ในที่มืดๆนะครับไม่มีแสงสว่างจ้าแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเด่นชัดมากแสงไฟก็จะเด่นชัดมากแต่ทีนี้พอแสงไฟเยอะมากเข้าปุ๊บ แสงไฟตัวนี้ก็จะ drop เองนะครับ drop เองแล้วก็ไฟตัวนี้เป็น reflector แอล อี ดี นะครับเป็นไฟสามเม็ดอยู่ด้านในนะครับสามเม็ดอยู่ด้านในส่องสว่างแล้วก็ปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติและตัว ด้านนี้นะครับถอดกันชนด้านล่างออกใส่เป็นชุดกันชนเหล็กของ Outlander นะครับเป็นชุดกันชนเหล็กของ Outlander นะครับใส่เข้าไปตัวนี้จะเพิ่มมิติความดุดันให้นะครับแล้วก็ข้างล่างก็ติดอกไก่หรือกันแคร้งเป็นของ Outlander ทำสีแดงๆพร้อมห่วงลากจูงเหล็ก นะครับ และตัวนี้ในส่วนของกันชนเนี่ยในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกตัวนี้ทำงานควบคู่กับการเลี้ยวได้ด้วยนะครับเพราะมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตัวนี้เนี่ยไฟตัดหมอกของเขาเมื่อรถเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับเขาจะทำงานควบคู่กันนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู นะฮะ เมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์ นะครับพอเราจะเลี้ยวไปจุดอับ เมื่อเราเลี้ยวขวาเนี่ยครับไฟจะติดสว่างสองดวงพร้อมกันเลยนะครับ เนี่ยพอหันมิติไปทางตรงปุ๊บไปซ้ายมันก็จะติดด้านซ้าย ไปขวาก็จะติดด้านขวานะครับเพื่อเพิ่มการส่องสว่างในจุดที่บริเวณที่มีมุมอับนะครับเมื่อหันพวงมาลัยตรงก็จะดับลง นี่คือในส่วนของตัวระบบไฟหน้าที่มาควบคู่กับตัวกันชน Outlander นะเป็นไงสว่างตาแตกไปเลยครับ กับไฟที่มาควบคู่กันนะครับ ไฟเลี้ยวก็ติดนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวไฟตัดหมอกควบคู่กันนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวมิติที่ทำด้านข้างเพิ่มรัดเข้ามาก็คือใส่คิ้วล้อนะครับขนาดใหญ่ หก นิ้ว พร้อมหมุดสีเงินนะครับ เท่ๆเข้าไปแล้วก็คาดลาย custom ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นเป็นลายยอดฮิตของนิยมของเรานะครับแล้วก็ตัวนี้ นะครับด้วยมิติของตัวรถ ยกขึ้นสองนิ้วนะฮะยกขึ้นสองนิ้วแล้วก็ต้องเปลี่ยนปีกนกปรับองศาด้วยนะครับเปลี่ยนได้ไหมบางทีไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้แต่ถ้าเปลี่ยนจะดีที่สุดเพราะด้วยองศาของตัวเจ้าปีกนกตัวนี้ครับตัวมุมตัวมุมแคมของเขาสุดท้ายตรงนี้นะครับแต่ละมุมองศาจะไม่เท่ากันเมื่อรถยกขึ้นแน่นอนปกติรถอยู่ในระดับเก้าสิบองศาเมื่อเรายกรถตัวรถขึ้น นะครับล้อมันจะแบะนะครับล้อมันจะแบะออกนี้นะครับทำให้มันจะกินยางด้านนอก ตัวมาปรับองศาตัวนี้ก็เพื่อปรับให้องศาล้อมันตั้งตรงเหมือนเดิมอย่างรถโหลดเตี้ยเขาก็ต้องเปลี่ยนถ้าเราโหลดเตี้ยแล้วเราไม่เปลี่ยนองศาล้อมันถูกกดลงมันก็จะหุบเข้าพอหุบเข้ามันก็กินยางด้านในเป็นเรื่องปกติของตัวมิติของตัวรถนะครับก็เลยต้องการก็เลยต้องเปลี่ยนไอ้ตัวปีกนกปรับองศาเข้าไปด้วยเพื่อปรับมุม camber caster ของตัวรถและล้อยางให้มันอยู่ในระดับที่กินหน้ายางเท่าๆกันนะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยนะครับ ตอนนี้ เอฟ ซี ก็สั่งเปลี่ยนล้อแม็กเป็นล้อแม็กขนาดใหญ่ของ เอ เอ็ม พาย เป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนิ้วนะครับแล้วก็รัดด้วยยางของตัว Cross Leader นะครับเป็นยางเบอร์สามสิบสามนะครับยางสามสิบสามคือขอบนี้ถึงขอบนี้นะครับถึงพื้นเนี่ยสามสิบสามนิ้วถ้าเปรียบเทียบกับยางตัว ทั่วไปคือยางสามศูนย์ห้านะครับหน้ากว้างเท่ากัน สิบสองจุดห้า คือหน้าหน้ากว้างนะครับแต่ถ้าเป็นตัวยางทั่วไปก็จะเป็น หน้ากว้างคูณด้วยแก้มยางแล้วก็คูณด้วยขอบแต่ตอนนี้จะเป็นสามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ก็คือสามสิบสามนิ้วจากพื้นสู่ขอบยางด้านบนนะครับ สิบสองจุดห้า คือซ้ายไปขวานะแล้วก็ อาร์ ยี่สิบ นะครับ และ เอฟ ซี ก็สั่งเปลี่ยนบันไดเป็นบันไดรุ่นใหม่ของตัว ที ดับเบิลยู ไอ นะครับ ที ดับเบิลยู ไอ ตัวนี้ก็มีแสงสว่างให้ด้วยเวลาก้าวขึ้นรถจะได้ไม่พลาดนะครับมีแสงส่องสว่างให้นะครับแล้วก็คาดลายตัวนี้เราสามารถเลือกได้จะเป็นสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวเราเลือกได้เลยนะครับเพื่อให้เข้ามิติกับตัวรถนะครับ เอฟ ซี ก็สั่งเป็นสติ๊กเกอร์คาดลาย custom ที่เรามีให้เลือกมากกว่าร้อยรูปแบบสามารถเลือกได้ตอนนี้ก็แน่นอนนะครับ สกู๊ปหน้าเป็นรูปกระทิง ข้างๆก็เป็นกระทิงแน่นอนนะครับถ้าเป็นในตลาดหุ้นเนี่ยกระทิงถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับ ควิดแล้วก็เป็นลักษณะของการก้าวข้ามสู่ความสำเร็จนะครับ ในสองตัวด้านข้างไปแล้วนะครับด้านหลังเหมือนเดิมนะครับล้อเท่ากันยางเท่ากันสามารถสลับยางล้อซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับไม่ต้องไปกังวลเหมือนรถ ที่เปลี่ยนหน้ายางไม่เท่ากันยางหน้าไซส์ยางหลังไซส์นั่นคือจะเปลี่ยนไม่ได้คือเราเปลี่ยนทิ้งเลยแต่นี่เราสามารถสลับล้อยางได้นะครับ ด้วยมิติของตัวรถที่เท่ขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่ตัว Roll bar ของ Hamer เข้าไป Hamer ตัวนี้ก็จะมีไฟตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เป็นไฟสีแดงๆนะครับ เวลาวิ่งยามค่ำคืนก็จะเห็นเป็นแสงไฟ พร้อมไฟเบรกดวงที่สี่นะครับ เพราะดวงที่สามมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ดวงที่สี่ก็เลยต้องอยู่ด้านบนนะฮะ แล้วด้านท้ายก็ด้วยฝาท้ายของเขานะครับ ตัวนี้จะมีระบบผ่อนแรงให้สำหรับคุณผู้หญิงนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบหนักๆแล้วนะ เบามากนะครับ เพราะจะมีตัวระบบตัวสปริงผ่อนแรงตรงนี้ให้นะครับ ใส่เข้าไปให้กับตัวฝากระบะท้ายของ Ford ให้มันมีน้ำหนักเบานะครับ เบามือเดียวก็ได้ และตัวนี้ก็ใส่ตัว bumper นะครับ Ford ฟอนต์ของ Ford เว้นตัวช่องกล้องเอาไว้นะครับ แล้วใส่ตัวอักษรอะคริลิก Ranger สีแดงๆเข้าไปนะครับกันชนท้ายแน่นอนครับ รถคันนี้เปลี่ยนเป็นของ Hamer นะครับ ด้านหน้าเป็นของ Outlander แต่ข้างหลังเป็นของ Hamer นะครับ พร้อมเว้นช่องต่างๆ เพื่อใส่อุปกรณ์ต่อพ่วงลากจูงได้นะครับ พร้อมหูห่วงของโอเมก้าสีแดงๆแบบนี้นะครับ ใช้งานได้จริงลากห่วงได้นะครับ แต่จริงๆแล้วก็ของ Ford เนี่ยเขามีหูห่วงติดยึดในตัวแค่ C อยู่แล้วนะครับ สามารถลากจูงได้รับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะเพราะรถเป็นสไตล์ออฟโรดแบบนี้นะครับ ของ Ford พละกำลังเหลือล้นนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าสบายๆนะครับ ส่วนตัวไฟที่เป็นของตัวที่เป็น wildtrak นะครับ จะเป็นไฟ แอล อี ดี ครึ่งท่อนบนนะครับ หลอดไฟเลี้ยวนะครับ และหลอดไฟถอยยังเป็นหลอดฮาโลเจนเหมือนเดิมอยู่นะสำหรับด้านในห้องเครื่องเอ้ยด้านในห้องรถยนต์นะครับ แน่นอนครับตัวนี้ wildtrak wildtrak ก็เดินได้ด้วยสีส้ม เป็นตัว signature ของเขาอยู่แล้ว พร้อมไฟ Ambient Light นะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่เป็นลายไม้นะ จะเป็นตัวลาย Kevlar เป็นตัวออกสีพลาสติกพลาสติกนิดนึงนะครับ ด้วยไฟหน้าเป็นแบบ Reflector แอล อี ดี ก็จะมีในส่วนของตัวการปรับสูงต่ำของไฟหน้าได้นะครับ หมุนขึ้นหมุนลงตามความต้องการไม่ต้องไปใช้สกรูไลหมุนแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับในเรื่องของตัวแสงนะครับ แสงสว่างของตัวหน้าจอต่างๆนะครับ แสงสว่างของตัวหน้าจอต่างๆ ตรงนี้ แต่จริงๆแล้วตัว Ford เนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์ให้อยู่แล้วว่าเมื่อแสงเยอะนะครับ ความสว่างของหน้าจอก็จะเพิ่ม เมื่อแสงน้อยความสว่างหน้าจอก็จะลดลง เพราะเพื่อป้องกันอาการแสงสว่างที่พุ่งเข้ามาที่ตาของผู้ขับขี่นะครับ ไฟเมื่อทุกครั้งที่เราเปิดจะอยู่ที่โหมด A คือโหมด auto นะครับ โหมด auto แต่ว่าเวลาเราไปจอดหน้าบ้านใครหรือเราไปจอดทำธุระใดๆก็ตามแต่นะครับ เราสามารถปิดได้เพื่อไม่ให้ไฟหน้านะครับ ไปส่องสว่างไปที่หน้าของเขานะครับนี่ครับขึ้นโหมดปิดสวิตช์ไฟนะครับ ตัวนี้แถมที่วางแก้วมาให้เรียบร้อยนะ ตัวสำหรับขับสองก็มีเหมือนกันนะครับกุญแจเป็น push start นะครับ ไฟเลี้ยวที่ปัดน้ำฝนมีให้ครบนะฮะ แล้วก็ signature ของเขาแน่นอนนะพวงมาลัยก็เดินได้ด้วยสีส้ม หน้าจอกลาง แปด นิ้ว หน้าจอกลางหลังพวงมาลัยนะไม่ใช่กลางใหญ่นะครับ และตัวหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วที่เป็นหน้าจอกลางตัวนี้ก็มีให้นะครับแอร์แยกซ้ายขวาให้สำหรับรุ่น wildtrak ขับเคลื่อนสองล้อก็มีให้นะครับ สามารถ sync ผ่าน Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับ เป็น sync แบบ โฟร์ เอ เลยไม่ต้องใช้สายก็ได้นะครับ แล้วก็มี Wireless Charge ให้ นี่ Wireless Charge นะครับ Wireless Charge พร้อมสายการชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C Type A มีหมดเลยนะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ เกียร์ หก สปีด พร้อมด้วยเบรกมือไฟฟ้า โหมดการขับขี่ สี่ โหมดนะครับ กดโหมดการขับขี่ได้สบายๆ ปรับนั่นนี่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดธรรมดาครับ เอาประตูเปิดสักครู่ น้ำมันเหลือน้อยอีก เอานี่ครับ โหมดธรรมดา ปุ๊บ นี่ลากพ่วงนะครับ โหมดถนนลื่นนะครับ โหมดปกตินะฮะ แล้วก็โหมดประหยัด สามารถปรับได้หมดเลยนะครับ ปรับได้หมดเลย แล้วก็ในส่วนของตัวห้องโดยสารก็เน้นเป็นโซนพรมสีออกมืดๆนิดนึงนะครับ เป็นสีดำๆจะไม่ได้เป็นสีเทาๆใสๆ เบาะเป็นของ wildtrak นะครับ signature ของเขาอยู่แล้วนะฮะ เบาะหน้าไฟฟ้า ปรับได้นะครับ ปรับขึ้นลงได้ แต่ตัวนี้ยังปรับด้านหน้าไม่ได้นะ มีเฉพาะตัวแพลตินัมที่จะปรับด้านหน้าตรงนี้ได้ แต่ตัวดุลดุลดุลในส่วนของตัวหัวหัวเข่าและเข่าของแข้งของเรานะครับ นี่ครับ เป็น wildtrak นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวลาย custom ที่ เอฟ ซี สั่งติดก็เป็นลายกระทิงนะครับ หูกระจกก็ยังเป็นสีสีเทาเหมือนเดิมนะ ถ้าเป็นตัว signature ของตัวที่เป็นตัว wildtrak นะครับ จะเป็นสีเทากาไฟนะครับ นี่ครับ ไฟหน้าเป็น Reflector แอล อี ดี นี่ที่บอกไป ตัวนี้ก็ทาง เอฟ ซี ก็ทางสั่งใส่ตัวครอบไฟหน้าไว้ให้นะครับ ครอบไฟหน้าแล้วก็คุมคุมโทนด้วยสีดำด้านนะครับ ดำด้านตัดกับตัวรถที่เป็นมิติสีดำเงานะครับ ดำเงาตัดกับดำด้าน แล้วก็ใส่ตัดไปด้วยแสงสีแดงนะครับ ตัวสีสีแดง แล้วก็ตัวกระทิงสีแดงนะครับ นี่ครับ กับ Ford Ranger นะครับ ตัวรุ่น wildtrak ขับเคลื่อนสองล้อราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่งชุดเหล็กแบบนี้เท่ๆแบบนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ ที่อยากจะได้ชุดแต่งแบบนี้ หรือว่าออกรถกระบะแบบนี้พี่อยากแต่งแบบไหนได้บ้าง เราก็มีตัวอย่างในการแต่งมากมากกว่าร้อยรูปแบบนะครับ สามารถทักแชท add ไลน์ได้ แล้วก็ติดต่อกับผมได้กับอาร์ตฟอร์ดพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์นะครับ โชว์รูมที่มียอดขายหนึ่งหนึ่งสามปีซ้อนนะครับ อยากแต่งรถแบบไหนนะครับ ถามเราได้นะครับ อยากแต่งรถแบบนี้นะครับทำแบบนี้มีแบบไหนบ้างนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ กับ Art Ford พระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งสามปีซ้อนและ เบอร์โทรด้านล่างที่ผมจะทิ้งไว้ให้ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่ง นะครับ หรือทักแชท add ไลน์ก็ได้นะครับ อยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ แล้วก็เราจะส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลเรื่องเอกสารให้ที่บ้านนะครับ ส่งมอบถึงบ้านบริการให้ถึงที่นะครับ แล้วก็จะอยากแต่งแบบไหนอยากได้อะไรนะครับ เราค่อยมาคุยกันหลังวันที่ไฟแนนซ์ผ่านนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับรบกวนฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรให้ชมนั้น ติดตามผมไว้ก่อนนะครับ ดูเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางในการแต่งรถ หรืออยากได้รถแบบไหนก็ทักมาหาผมได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
Five dollars, I need five dollars, I need five dollars, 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 five dollars, I need five dollars.